นี่ พี่มอสขึ้นต้นไม้ทุกคนพี่มอสโก้ดู โอ้ต้นไม้จะหักไหมลูก
โอ้ดีใจดี
นี่ต้นไม้หักได้เลยเนี่ย
ดีใจดีใจดี
โดนเข้าไปพี่มอสโก้
นับมาทางมันเลยลูก
นี่พี่ราชาแอบอ้ำอ่าง พี่ราชาแอบอ้ำอ้าง นี่เอาป้าปาลิบป้าปาวันนี้ป้าปาลิบเข้ามาหาเด็กๆป้าปาลิบเข้ามาหาเด็กน้อย เมื่อก่อนนี่ตัวเท่าฝ่ามือป้าปาลิบแต่ตอนนี้ดู ตัวเท่าฝาบ้าน
ราชา
แต่พี่ราชานี่บ่นไม่ไหว
ไปนั่งดีๆไป
มันบ่นอย่างเลยพี่ราชา
นั่งตรงนี้เผื่อ เดินไป ไอ้นุ่งงวนเบอร์แล้ว
รำคาญพี่ราชารำคาญมดโค บอกตัวโตแล้วก็หนัก
ไม่ต้องการเบื่อนอนนุ่นเบือน
นี่ชอบนอน
ดูโอกมันกินลุดเมื่อกี้
หนุนพี่ราชา มอสโกชอบไปนอนหนุนตักพี่ราชาพี่ราชาก็รำคาญ
กระดูกสะโพกมันกินลุดมันนุ่นดีๆ